สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เราเดินหน้ากันมาถึงที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิซึ่งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานครับข้างๆผมที่เป็นแนวทั้งหมดนี้คือหญ้าเนเปียซึ่งหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ปลูกในพื้นที่นี้พื้นที่นี้เมื่อก่อนนี่นะครับเป็นที่ทำนาแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังแต่ด้วยจากภาวะการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของสภาวะอากาศภูมิอากาศต่างๆน้ำที่เอ่อล้นจากแม่น้ำชีซึ่งอยู่ถัดจากนี้ของผมไปไม่นานพื้นที่แห่งนี้เคยถูกน้ำท่วมนั่นหมายความว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่เหมาะสำหรับการทำเกษตรอีกต่อไปแต่วันนี้เดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะในการเกษตรนั้นให้สามารถกลายเป็นปลูกพืชชนิดใหม่ขึ้นมาและในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของเกษตรกรได้ภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมเห็นต่อไปนี้เนี่ยนะครับคือภาพจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนทำให้เราเห็นครับว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ข้างล่างตรงนี้กลายเป็นแปลงปลูกหญ้าเนเปียและเมื่อปลูกเสร็จหญ้าเนเปียก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงโคกระบือแล้วก็สุกรจนในที่สุดพื้นที่นี้กลายเป็นพื้นที่ตัวอย่างไปแล้วนะครับนี่เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งที่นโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่เมื่อก่อนเคยอุดมสมบูรณ์แต่เจอปัญหาให้กลายมาเป็นพื้นที่ใหม่ในเชิงเกษตรสมัยใหม่และเราเดินทางมาถึงที่นี่ได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
จากศรีสะเกษมาถึงชัยภูมิรอหน่อยนะครับท่านฮะ
ยินดีครับ
ครับวันนี้เรามาถึงเราเห็นหญ้าเนเปียเราเห็นโคกระบือซึ่งตอนนี้กลายเป็นแม่พันธุ์ด้วยนั่นเป็นเพราะว่าวิธีการปรับเปลี่ยนรัฐบาลและก็นโยบายครั้งสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอยากเรียนคุณบัญชาอย่างนี้นะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากเลยนะครับสั่งการให้กระทรวงเกษตรหาวิธีการที่จะทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย ปลูก ทำเกษตรและก็เกิดความมั่นคงยั่งยืนอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้กระทรวงเกษตร
ใช่ครับ
ผมนั่งคิดอยู่พักหนึ่งนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเรื่องนี้นะครับสุดท้ายก็ได้กำหนดมาเป็นเป็นนโยบายที่ต้องทำกำหนดนโยบายก่อนว่าเราจะต้องลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้ได้เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรนะครับ ในเรื่องของลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันเนี่ยทำสี่เรื่องด้วยกัน
สี่เรื่อง
ครับเรื่องแรกก็คือการลดต้นทุนการผลิต
ถูกครับ
ปัจจัยการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะครับอันที่สองก็เพิ่มผลผลิตให้ได้
ครับ
สามก็คือการบริหารจัดการสี่และการตลาด
ครับ
นะครับทั้งหมดนี้ต้องทำไปพร้อมกันนะครับการลดต้นทุนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ลดปุ๋ย ลดยาฆ่าแมลงลดแค่นั้นนะครับการลดต้นทุนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราทำให้พื้นที่ เกิดประสิทธิภาพ ต้นทุนก็ลดด้วยและในขณะเดียวกันการทำให้เพิ่มผลผลิตทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย มีประสิทธิภาพในการ เพิ่มผลผลิต
ได้ด้วย
ได้ด้วย
อ๋อ
จริงๆทั้งหมดทั้งสี่เรื่องเราทำอีกหลายโครงการแปลงใหญ่เราก็ทำ
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์การเพิ่มพูนความรู้เกษตรกรแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์ทุกอำเภอเราก็ทำ
เราก็ทำแล้ว
นะครับเราทำเรื่องเอ่อการปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เราก็ทำ
อืม ครับ
นะครับเป้าหมายของเราเราเห็นชัดๆเลยนะครับผมอยากเรียนคุณบัญชาว่า
ฮะ
ในทุกวันนี้เกษตรกรเขาทำเกษตร
ครับ
ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม
ใช่
อันดับแรกเลย
ฮะ
ต้นทุนต้องสูง
แน่นอน
ต้องใช้ปุ๋ยมากต้องหาน้ำหาอะไรมาเติมเยอะแยะไม่หมดต้นทุนต้องสูง
ถูกครับ
อันที่สองผลผลิต
อ่าฮะ
ก็ไม่ดี
ครับ
ผลผลิตไม่ดีนี่ ราคาขายเป็นไง
โอ้ยแย่เลย
มันก็แย่เลยครับเกษตรกรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่มี
ใช่
รายได้เพียงพอต่อการทำเกษตรจึงเป็นที่มาที่กระทรวงเกษตรได้จัดทำแผนที่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเป็นแผนที่ที่จะช่วยแนะนำเป็นเครื่องมือสำหรับให้ผู้บริหารในการวางแผนทั้งระดับ
ครับ ครับ
กระทรวงในระดับภูมิภาคและในระดับจังหวัดด้วย
อ๋อ
แผนที่อันนี้เนี่ย
ฮะ
เราเรียก ว่าเป็นเกษตรเชิงรุก
ครับ
หรือเราที่เรามักจะพูดกันเสมอหรืออาจจะได้ยินแล้วเราเรียกว่า Agri-Map
Agri-Map
ครับ
ฮะ
Agri-Map เนี่ยจะประกอบไปด้วย
ฮะ
ขอบเขตพื้นที่ของจังหวัดมีทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืมฮึ
ขอบเขตพื้นที่พื้นที่การเพาะปลูก
ครับ
นะครับในขณะนี้ปลูกตรงไหนอย่างไรนะ Agri-Map บอก
อ๋อ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย การเพาะปลูกที่เหมาะสมกับที่ดินเนี่ย
ฮะ
สิ่งสำคัญอยู่สามเรื่องครับ
คือหนึ่ง
ที่ใหญ่ๆสามเรื่องนะดิน
ดิน
น้ำ
น้ำ
แล้วก็สภาพอากาศ
ดินน้ำสภาพอากาศครับ
ครับ ในดินกับน้ำเนี่ยเป็นตัวหลักเลย
ถูกครับ
ใน Agri-Map ตรงนี้จะบอกไปด้วยนะครับเราแบ่งในเรื่องของดินเนี่ยเป็น
อ๋อ ครับ
อธิบายง่ายๆเป็นสามกลุ่ม
คืออะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกก็คือพื้นที่ที่มีความเหมาะสม
ฮะ
นะครับถ้าทางศัพท์ทางที่อยู่ใน Agri-Map จะเขียนเป็น เอส หนึ่ง และ เอส สอง
เอส หนึ่ง เอส สอง
ครับอันนี้ถือว่าเป็นที่มีความเหมาะสมดีกับเหมาะสมพอได้
ครับ พอได้ฮะ
นะครับ อันกลุ่มที่สอง
ครับ
คือ เอส สาม
เอส สาม
เอส สาม นี่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ยังพอได้
เริ่มไม่เจอ แต่ยังพอได้อยู่อ๋อ
กลุ่มที่สามเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
มันมันไม่เหมาะสมกับที่เขาทำในปัจจุบัน
อ๋อ
แต่มันสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้
ครับฮะ
ในพื้นที่ เอส สาม นะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เราให้ความสนใจต่อการปรับเปลี่ยน
ฮะฮะ อืม
พฤติกรรมในการปลูกพืชที่ทำอยู่เดิม
ครับ
อันนี้คือที่มาของ Agri-Map นะครับ
อ่าฮะ
ในข้อมูล Agri-Map เองเนี่ยไม่เพียงแค่จะบอกพื้นที่เท่านั้น
ฮะ ครับ
ยังลงไปถึงเรื่องแหล่งน้ำด้วย
ขอบอก
ทั้งแหล่งน้ำที่มันมีอยู่ในปัจจุบันแหล่งน้ำผิวดินเนี่ยนะครับ
ครับ
แหล่งน้ำบ่อบาดาล
บ่อบาดาลก็บอกด้วย
แล้วก็รวมไปถึงแผนน้ำอีกสิบปีข้างหน้าจะเป็นยังไงตรงนี้ก็จะระบุไปด้วย
อ่าฮะ
ระบุในเรื่องของการขนส่งเส้นทางคมนาคมในการนำพืชไร่พืชสวนไปขายก็จะมีเส้นทางคมนาคมบอก
อ่าฮะ อ๋อ
รวมทั้งตำนนตำแหน่งที่รับซื้อตลาด
ฮะ
นะครับหรือแม้กระทั่งโรงสี
อืม
นะครับหรือโรงรับซื้อสินค้าเกษตรก็จะอยู่ในนั้นด้วย
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องของที่มาของการจัดทำ Agri-Map
ครับ
นะครับวันนี้
ฮะ
Agri-Map เดินแล้วครับ
เดินหน้าแล้วใช่ไหมฮะ
วันนี้เดินแล้วครับวันนี้เป็นวันแรก
อืม
นะครับที่ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมินี้
ครับ
เราประกาศวันนี้เป็นวันแรกที่จะเดินหน้า อากิแมป
ครับ
วันนี้เราทำด้วยกันสามจังหวัด
สามจังหวัดนะฮะ
นะครับสามจังหวัดก็มีชัยภูมิ
ครับ
บุรีรัมย์และอุทัยธานีทำพร้อมกันทีเดียว
ทำ ทำไมสามจังหวัดนี้ถึงทำก่อน
เเราคิดว่าสามจังหวัดนี้มีความพร้อมอันเนื่องจากว่าจะทำเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยนอกจากว่าแผนงานโครงการที่ชัดเจนแล้วงบประมาณรองรับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกษตรกร
ต้องพร้อมด้วย
เขาต้องเข้าเข้ามาร่วมพร้อมกันด้วยครับนี่จะมาช่วยมาปรับเปลี่ยน
อ๋อต้องเข้ามาร่วมกับเราด้วยอ๋อ ครับ
อย่างที่ท่าน
อ่า
คุณบัญชาได้พูดไปพื้นที่นี้เดิมไม่ได้ทำแบบนี้
ใช่ไม่ได้
แต่ขณะนี้เราปรับเปลี่ยนว่า
อ่า
หลักก็คือว่าตรงนี้มาทำปศุสัตว์เถอะ
อ๋อครับฮะ
ปศุสัตว์ตรงนี้
อืม
เขาอาจจะมีที่อยู่ยี่สิบไร่อาจจะปลูกข้าวไว้กินอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่เป็นรายได้เขา
อืม ฮะ
ควรจะเปลี่ยนจากทำข้าว
ครับ
มาเป็นปศุสัตว์
เป็นปศุสัตว์ซะ
แล้วในปศุสัตว์เนี่ยเขาก็ทำครบวงจรมีหญ้าเนเปีย
ถูกครับ
ซึ่งเป็นอาหารอยู่ด้วยแล้วหญ้าเนเปียก็สามารถปลูกดินอย่างนี้ได้
อ๋อ อยู่ได้ด้วย
ครับซึ่งนี่ก็คือการปรับเปลี่ยนที่เป็นตัวอย่างและเห็นได้ชัดเจนครับ
ครับ อ่า นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับพูดถึงเกษตรกรแล้วเราก็ต้องเจอตัวจริงนะคุณลุงสำริดเชิญครับสวัสดีครับคุณสำริดครับ
อ้าวคุณลุง สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะเชิญเข้ามาตรงนี้เลยนะครับคุณลุงสำริดปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดปีครับ
ยังแข็งแรงอยู่นะหกสิบแปดปี
ครับ
นะครับเมื่อก่อนที่ตรงนี้คุณลุงทำอะไรครับ
ไอ้ที่ตรงนี้ปลูกมันครับ
ปลูกมัน
ที่ตามลงไปก็ทำนา
เราทำนาแต่วันนี้ทำไมมองไปกลายเป็นเนเปียล่ะครับหญ้าเนเปียเพราะอะไรครับ
ครับ คือเนี่ยเปลี่ยนนี่คือท่านปลัดไอ้ หัวหน้า
เกษตร
หัวหน้าไอ้ปศุสัตว์จังหวัด
ของที่นี่นะครับ
ครับ ที่จังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็
ครับ
ปศุสัตว์อำเภอ
ครับ
ก็ ผมก็เลี้ยงควายอยู่เพิ่งก็มาแนะนำ
ครับ
มาแนะนำว่าให้ผมปลูกหญ้าเนื้อเปียเดี๋ยวผมเอาพันธุ์มาให้
อ๋อ อ๋อฮะ
แต่ครับ มาให้
ครับ
ผมก็ปลูกผมก็ดูแล
ครับ
คือหมายถึงว่าควายกินเนี่ยมันที่ดีขึ้น
ควายก็ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นฮะ
ครับ บัดนี้ผมก็เลยขยาย
อ่า
เพื่อหนาแรงว่ามันไม่มีกินเราก็ต้องมีให้มันกิน
ครับ อ๋อครับฮะ
ครับ คือคือเฮาหลักมันถ้าถ้าเฮาบ่สนใจ
อืม
ถ้ามันไม่มีกิน
อ่า
มันก็มาบ่เจริญแล้วก็บ่โตโตให้เรา
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นที่คุณลุงเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นนั่นคือควายใช่ไหมครับ
แล้ว ครับ
ที่เลี้ยงกันขึ้นมาโตขนาดนี้
ครับ
จากหญ้าเนเปียใช่ไหมฮะ
โอ้ยาเดียเปียนี่เพิ่งมาปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเองอ๋อฮะ
ครับแต่ก่อนเลี้ยงธรรมชาติ
ครับ
ที่สาธารณะแล้วก็
อืม
ที่ป่าครับ
ครับ ฮะวันนี้รัฐบาลเอาโครงการ AgriMap คือมีพื้นที่บอกเลยว่าพื้นที่ต่อไปนี้ถ้าไม่เหมาะสมจะเปลี่ยนเป็นทำอย่างนี้
ครับ
คุณลุงคิดว่ายังไง
โอ้ถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่ไม่ได้ละครับ
อืม ไม่เปลี่ยนอยู่ไม่ได้อ๋อ
ครับปลูกมันก็กิโลเท่านั้นเท่านั้น
ครับ
ก็มอมีเงินใช้แล้วก็ติดหนี้ธกสติดหนี้อย่างเออ
เลอ
ผมเลี้ยงมาประมาณจะเข้ายี่สิบปี
จะเข้ายี่สิบปีแล้วนะ
ครับ
อ๋อครับ
ที่ครับไอ้ไอ้ไอ้นี่ที่ลื้อจากที่ต่ำขึ้นมาไหมเพราะว่าน้ำมันท่วม
แล้ว ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ที่จริงเล่าเก่าผมหลังนั้น
อ๋อ ครับ
เออหลังเดิมนั้นแล้วผมก็ขยายบอกมีหลายตัวมาผมก็ขยาย
ฮะ ครับ ฮะครับ
คือ
เพราะฉะนั้น
เพราะว่าอยู่เล่าเดียวนี่ยุงมันเยอะ
ยุงมันเยอะอืม
ผมผมก็เลยออกมาคิดผมเองว่าเออทำอย่างนี้ไว้กูจะนอนได้
ฮะ ครับ
เพราะผมว่าคิดว่าสัตว์ก็คือกับคน
อืม
อืม
เมื่อ
อืม
ยุงบ่ได้กัดมันก็ได้นอนอิ่ม
ครับ
มันก็ผลิตที่ว่าลูกออกมามันก็สมบูรณ์ให้
อ่าถามคุณลุงตรงๆวันนี้พอ
เออ
ควายที่เราเห็นเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
ตัวหนึ่งขายได้เท่าไหร่
โอ้ตัวใหญ่ก็ประมาณถ้าพอทับก็เจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่า
ครับถ้าตัวเล็กลงมานี่ก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
ครับ
วันนี้เป็นเพราะว่าเปลี่ยนมาทำอย่างนี้
ครับ
มีรายได้ดีขึ้นไหม
ครับดีขึ้นครับ
ดีขึ้นมากแค่ไหน
ครับ ดีมากครับสำหรับว่าไอ้เกษตรกรที่ว่าเราไม่เคยมีเงิน
อ่า
เราเคยติดหนี้
อ่า
เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ติดหนี้ไผ
อ่า
ครับ
เป็นเพราะเราเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำ
และ ครับถึงว่าปีนึงมีรายได้ขนาดนี้
อืม
เรื่องบรรยากาศใช้จ่ายเราอยู่แบบว่าพอเพียง
ครับอืม
อืม
ก็ก็บ่ต้องก็มีเงินเหลือครับบ่ได้ว่าเออไปใช้จ่ายไปเอาอันนั้นอันนี้
ฮะ ครับ
ผมก็อยู่ปกติ
ฮะ
เออก็ทำงานว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ตักขี้ควายออกมา
อ๋อเป็นปุ๋ยได้อีกต่างหาก
เออ ครับเราคนที่เขาอยากได้เขาก็มาซื้อ
ครับ
มารับซื้อถึงที่เลยครับ
เอาจากเรา
โอ้ครับฮะท่านรัฐมนตรีครับคุณลุงสำริดนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเดิมๆทำแบบสมัยใหม่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายในการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรที่ไม่เคยเหมาะสมให้สามารถสร้างรายได้ตัวเองได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ท่านมองยังไงครับ
เอ่อผมอยากเรียนว่าเนี่ยคือตัวอย่างที่จับต้องได้จริงๆ
ครับ
และสำเร็จจริงๆ
อ่าฮะ
นะครับจากการที่คุณลุงเนี่ยเคยทำอาชีพอยู่แล้วแต่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม ใช่
วันนี้เจ้าหน้าที่ของราชการของรัฐ
ครับ
นะครับโดยส่วนงานของกระทรวงเกษตรเนี่ยได้มาแนะนำคุณลุงก็ทำ
อืม ฮะ ครับ
แต่ความสำเร็จที่สำคัญคือเกิดจากคุณลุง
จากตัวคุณลุงเองด้วยฮะ
จากตัวคุณลุงเองเลยถึงแม้ว่าราชการจะมาทำยังไงแต่คุณลุงให้ความสนใจให้ความมุ่งมั่นในการที่ทำนะทำตามแนวที่เราคิดผมอยากเห็นเหลือเกินครับว่าเกษตรกรนะครับให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการ
ครับ อืม ฮะ อืม
และมุ่งมั่นอย่างลุงเนี่ย
อืม
อดทนแล้วก็ทำทำตามแนวทางที่ราชการแนะนำนะ
ฮะ ครับ
ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นนี่จับต้องได้ตัวจริงตัวจริงเสียงจริงครับ
อ่า ถูกครับ ครับคุณลุงสำริดครับ สิไปบอกหมูเห่ายังใส
โอ้
วันนี้คือ
คือ
ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบอืม
คือ คือวันนี้
อืม
ผมภูมิใจที่สุด
ครับ
ชีวิตของผมก็บ่เคยว่า เออมีเกียรติมียศอหย่าง
อืม
ถึงท่านรัฐมนตรีถึงผู้ว่าถึง เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ทั้งช่องสามหน่วยอย่างทุกคน
ครับ
มาเห็นความสำคัญตรงนี้
ครับ
แล้ววันนี้สักไม่เช็คที่ไม่ที่ทั้งรัฐบาลจัดสรรให้เนี่ย
ครับ
ซื้อควายหรือคนละห้าตัวหรือหกตัวก็แล้วแต่
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีถ้าผมสู่มาผมทำเองเฮ็ดเอง
อืมอืม
ถ้าหมายถึงว่าทุกคนที่มีต้นทุน
อืม
ถ้าเฮ็ดอย่างผมดูแลมันก็อยู่ได้เมื่อเกินห้าปี
โอ
อืม
เออลูกก็คืนให้รัฐบาลไป
้ อ่า
แม่ก็ได้ลูกก็ไม่เอาไปมาถ้าเราบ่ใส่เยอะอย่างนี้ก็อยู่ได้อยู่ได้เหมือนผม
ครับ ครับ ฮะนั้น
อืม
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงยืนยันกับคุณลุงสำริดในพื้นที่แล้วนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ ครับ
จะบอกกับพี่น้องประชาชนหรือคนที่อยู่ในโครงการนี้อย่างแน่นอนว่านี่คือชีวิตที่เปลี่ยนจากความเข้าใจในนโยบายและวิธีคิดท่านจะสร้างความมั่นใจเขายังไงต่อ
ครับขอบคุณนะครับวันนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมเนี่ยกระทรวงเกษตรเราทำแผนสิบปียาว
ครับ ครับ
ที่ผมจำเป็นต้องทำสิบปียาวเพราะว่า ไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
ในการที่จะปรับเปลี่ยนคนที่จะเป็นแบบคุณลุงนี่อาจจะต้องต้อง ต้องระดมกันละ
ใช่
ทั้งศักยภาพที่จะทำอยู่ทั้งหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นตัวอย่างที่ดี
ครับ ครับ
เราอยากเอาตัวอย่างอย่างนี้ไปสู่เกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนซะ
ครับ
ท่านทำอยู่เดิมเนี่ย รายได้ที่ผลจากการทำนาเนี่ยในส่วนแทบทุกที่นะครับจะแตกต่างจากการปรับเปลี่ยนเนี่ยไม่น้อยกว่าเท่าตัว เพราะว่าเราเราได้คิดแล้วว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยควรจะเป็นอะไรรัฐเข้ามาช่วยเหลือแบบไหนนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกษตรกรเกิดความ มั่นคงและยั่งยืนในการทำเกษตรจะตอบโจทย์ที่ท่านนายก
ครับ
ให้กระทรวงเกษตรทุกประการครับ
ใช่ครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ซึ่งเราลงพื้นที่มาถึงที่จังหวัดชัยภูมิเป็นหนึ่งในสามจังหวัดแรกที่ทำโครงการนี้เกิดขึ้นโดยใช้เครื่องมือใหม่ที่เรียกกันว่า Agri-Map จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และตัวอย่างอย่างเช่นคุณลุงสำริดในวันนี้ห้าปีเท่านั้นคุณลุงบอกเองตัวเล็กขายได้ ห้าหมื่น ตัวใหญ่ขายได้ เจ็ดหมื่น มีหน้าเหรอท่องเส้นนี้สิใหญ่ขนาดนี้
ครับครับ
แม่นบอก
ครับ
แม่นละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้นะครับผมบัญชาชุมชัยเวชท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะและคุณลุงสำริดลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ